สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยา นภาจร ห้องม.6/5 เลขที่ 15 วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปี 2561 ค่ะ
ข้อแรกนะคะ เราเลือกเป็นข้อที่ 21 ค่ะ โจทย์ถามว่า ข้อมูลข้อใดมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่มีค่ามากที่สุดเราก็มาดูช้อยของแต่ละข้อกันนะคะ เราจะหาค่าด้วยการดูช่องว่างของแต่ละช้อยกันนะคะ ข้อแรก 500 500 เราจะเห็นว่าไม่มีช่องว่างเลยนะคะ เท่ากับ 0 ค่ะ ส่วนข้อ 2 ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่าค่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ 2 2 2 2 2 2 ข้อ 3 จาก 100 ไป 101 เราจะเห็นว่าค่าเท่ากับ 1 นะคะ ส่วนข้อ 4 จาก 44 ไป 45 จาก 45 ไป 46 เราจะเห็นว่าค่าเพิ่มขึ้นทีละ 1 เหมือนกัน 1 ข้อ 5 จาก 78 ไป 80 เราจะเห็นว่าค่าเพิ่มขึ้นทีละ 2 หลังจากนั้นเราก็จะมาพิจารณาแต่ละข้อกันนะคะ ข้อ 1 เริ่มต้นที่ 500 จบลงที่ 500 ข้อ 2 เริ่มต้นที่ 2 จบลงที่ 12 ข้อ 3 เริ่มต้นที่ 100 จบลงที่ 101 ข้อ 4 เริ่มต้นที่ 44 จบลงที่ 46 ข้อ 5 เริ่มต้นที่ 78 จบลงที่ 80 จากการที่เราดูในสายตาเปล่านะคะ เราจะเห็นว่าข้อ 2 เป็นข้อที่เริ่มต้นจาก 2 จบลงด้วย 12 ก็คือมีการกระจายข้อมูลที่มากที่สุดนะคะ เพราะว่าในโจทย์ถามว่ามีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อ 2 คือคำตอบที่ถูกนะคะ เพราะมีการกระจายมากเลยทำให้ส่วนเบี่ยงเบนมีค่ามากไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ 2 นะคะ ข้อต่อมาเราเลือกเป็นข้อที่ 22 นะคะ โจทย์ถามว่าตารางแจกแจงความถี่แสดงอายุของเด็กที่เรียนว่ายน้ำของโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นดังนี้แล้วก็มาดูที่ตารางเลยนะคะ ช่องแรก 6 ปีมีความถี่ 5 คน ช่อง 2 7 ปีมีความถี่ 10 คน ช่อง 3 8 ปีมีความถี่ 15 คน ช่อง 4 9 ปีมีความถี่ 10 คน เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้กันนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเมื่อกี้นะคะเขียนให้ใหม่เนาะ เราจะเอาจำนวนอายุของนักเรียนทุกคนมารวมกันนะคะ แล้วเราก็จะหารด้วยจำนวนคนค่ะ อันนี้จำนวนทั้งหมดมี 40 นะ40เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ เท่ากับอันดับแรกเราจะเอา 6 กับ 5 มาคูณกันก่อนนะคะ6 กับ 5 มาคูณกัน บวกด้วย 70 7 คูณ 10 8 คูณ 15 8 คูณ 15 บวกด้วย 9 คูณ 10 9 คูณ 10 หารด้วย 40 นะคะ จากนั้นเราจะเอาเลขข้างบนนี้มา คูณกันเลยนะคะ6 คูณ 5 ได้ 30 บวกด้วย 7 คูณ 10 ได้ 70 บวกด้วย 8 คูณ 15 ได้ 120 บวกด้วย 9 คูณ 10 ได้ 90หารด้วย 40เนาะ เท่ากับข้างบนเราก็จะมาบวกกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 310 คูณ 40 เนาะ เราก็จะหารกันนะคะ ได้ 7.5 7.75 สำหรับ <laughs> ลงละ เท่ากับ 7 ปี แล้วก็จะเอา 3 หาร 4 มา 1 ปีมี 12 เดือนนะคะแล้วก็จะเอา 12 มาคูณกับ 4 ก็จะเป็น 9 เดือน 9 เดือน แสดงว่าคำตอบก็คือ 7 ปี 9 เดือน นี่นะคะคำตอบตอบข้อ 4 ค่ะ ข้อต่อมาเราเลือกเป็นข้อที่ 24 นะคะ ด้านบนเขาจะบอกว่าข้อมูลแสดงภูมิลำเนาของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ นี่เป็นตารางของเขานะคะ โจทย์ถามว่า ค่ากลางในข้อใดใช้เป็นตัวแทนของภูมิลำเนา ของพนักงานในบริษัท นี้ และค่ากลาง ทั้งหมดคืออะไร เราก็จะมาพาทำกันเลยนะคะ ค่ากลางที่เราจะใช้คือ ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยม ข้อ 4 กับข้อ 5 ไม่ใช่ฐานนิยมที่เราจะใช้นะคะ เราสามารถ ตัดออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาดูข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เลยนะคะ ข้อ 1 ฐานนิยมคือภาคเหนือ จำนวน 90 นะคะ ข้อ 2 คือภาคใต้จำนวน 10 แสดงว่าข้อ 3 เราตัดทิ้งเลยนะคะ เราจะเลือกเป็นข้อ 1 นะคะ คือภาคเหนือค่ะ เพราะว่า ภาคเหนือมีจำนวน 90 คน เป็นจำนวนที่เยอะที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อ 1 นะคะ คือฐานนิยมคือภาคเหนือค่ะ โอเคค่ะ